สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
วันนี้มาพบ Let it be บอมค่ะ
บุ๊คครับ
วันนี้เราจะมาทำ
นมสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่วิธีทำง่ายๆ น้องบุ๊กชอบ ก็เลยพาน้องบุ๊กทำซะเลยเผื่อว่าวันไหนที่อยากทานขึ้นมาเขาจะได้ทำเองเป็น เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลย มีอะไรบ้าง
มีสตรอเบอรี่ครับแล้วก็มีสตรอเบอรี่แช่แข็งแล้วก็น้ำตาลแล้วก็นมครับ
ง่ายมาก ก่อนอื่นเราก็จะต้องใช้ตัวสตรอเบอรี่แช่แข็งเนี่ยเอามาปั่นก่อน บุ๊กเอาเครื่องมาเลย วันนี้เราใช้ทั้งถุงเลย ซึ่งทั้งถุงก็ 450 กรัม
โอ้โอ้โอ้
เรียบร้อย ปั่นได้ ถ้าต้องการแบบว่าเนื้อ texture ที่มันแบบว่ามีนิดนึง มีเนื้อชิ้นนิดนึง เท่านี้ก็น่าจะพอไหมบุ๊ก
พอครับ
โอเคพอ
โอ้
ใส่สตรอเบอรี่ที่เราปั่นนะครับ ลงไป ค่อยๆคนไปเรื่อยๆ แล้วก็ใส่น้ำตาลไปเลย บุ๊กคนให้น้ำตาลละลายนะได้ยัง
ใช้ได้แล้วครับ
โอเค ใช้ได้แล้ว ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราปิดเตาแล้วก็ไปทำให้มันเย็นลง โดยการเอาไปวางบนกระมังใส่น้ำแข็งเพื่อให้มันเย็นลงเร็วขึ้น แล้วเดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่าผสมกับนมแล้วเป็นยังไงบ้าง ก็จริงๆแล้วอ่ะเขาก็ปล่อยไว้แล้วก็รอให้เย็นก่อน แล้วก็ค่อยมาใส่ตัวนมกับน้ำแข็งเข้าไป ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำแข็งละลาย แต่ว่าด้วยความที่บุ๊กเนี่ยทนไม่ได้แล้ว เราก็เลยต้องเอาน้ำเย็นมา <laughs> เราเลยต้องเอาน้ำเย็นมาเพื่อที่มาให้แบบมันหายร้อนเร็วๆ ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับซอสสตรอเบอรี่ของเรา แต่ว่าอันนี้คือเป็นแบบ option เพิ่มเติม เพราะว่าบุ๊กชอบกินนมข้นหวานนิดนึง ออกหวานนิดนึง แล้วก็มีวิปปิ้งครีมเพิ่มขึ้นมา เดี๋ยวเรามาแต่งแก้วกันเลยแล้วกัน นี่เราก็ใส่ซอสสตรอเบอรี่เข้าไป แล้วก็ใส่ตัวน้ำแข็งลงไปได้เลย แล้วก็เทนม
Oh my gosh.
ตามด้วยวิปปิ้งครีม แล้วก็สตรอเบอรี่
โอ้โอ้
โอเค เรียบร้อยแก้วนี้ให้กับบุ๊กเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการตกแต่งแก้วแล้วก็ให้บุ๊กเขาดื่มนมสตรอเบอรี่ เอาปาก
หืม
ยังวิปปิ้งครีมเอาดูดอ้าวเป็นไง
หืม
เป็นไง เป็นไง เย็นหัว ชอบไหมครับ
ชอบมากครับ
ชอบมากครับเมนูง่ายๆที่เราสามารถทำได้กินที่บ้านอร่อยถูกใจเขาแหละแต่ว่าในคลิปทั่วๆไปหรือว่านมที่เกาหลีเขานิยมกันเนี่ยเขาก็จะเอาใส่ขวดพลาสติกโดยเอาซอสสตรอเบอรี่ไว้ด้านล่างแล้วก็เอานมไว้ด้านบนซึ่งไม่ได้ใส่ตัวของน้ำแข็งที่เราเติมตัวของนมข้นหวานเข้าไปเพราะว่าตัวนี้คือใส่น้ำแข็งเข้าไปรสชาติมันก็จะ drop ลงไปนิดนึงก็เลยต้องเติมเพื่อปรุงรสให้เขามีความเข้มข้นขึ้นวันนี้เป็นไงบุ๊กถูกใจไหมครับเมนูนี้ พอแล้วครับลูก
อร่อยมากครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe แล้วก็กดแชร์แล้วก็กดเป็นทั้งหมดเลยนะครับ
ให้กับเราด้วย
ใช่ครับ
ในช่อง
ช่อง Let it be ครับ
เย้บ๊ายบาย